สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hey guys, welcome to my channel. สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดถุงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปเปิดถุง Shopping กันนะคะ ไปทั้งตลาดเอเชีย ตลาดโซมาอับเบซันนะคะ ไปหมดซุหม่อง แล้วก็ไป Costco มานำเด้อค่ะ ก็จ่ายไป 130 กว่าเหรียญนะคะ แล้วก็ไปได้พิซซ่ามาคือเก่านะคะ Papa John เนาะ ลองกินเบิ่งเด้อค่ะ Papa John แซ่บใด เดี๋ยวมาเปิดถุงวอลมาร์ทกันเลยนะคะ สิ่งที่เฮาได้มาเนี่ย โอ้ นะ เบิ่งเด้อ แก๊สข่อยบ่ได้ขัดเด้อค่ะ แค่เช็ดออกซื่อๆเนาะ หลังจากเฮ็ดกับข้าว เพราะว่าที่ขัดแก๊สมันหมด <laughs> เหมือนเดิมนะคะ สามกล่อง น้ำส้ม เบิ่งเด้อ ทำความสะอาดแล้วนะคะ แต่ว่ามันบ่ออกเนาะ ต้องใช้ตัวนี้นะคะ มันหมดพอดีก็เลยต้องไปซื้อมา รอซื้อตัวนี้มาขัด ตัวนี้อยากบอกว่า ฉีดไว้แค่บ่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ กัดทำความสะอาด ใสปิ๊งคือในภาพเลยค่ะทุกคน จากราคาที่ซื้อ 89 เซนต์ ขึ้นมา 1 ดอล 25 ตอนนี้ราคา 3 ดอลกว่าๆแล้วเด้อค่ะ จะ 4 ดอลแล้ว เบิ่งมันใช้ดีนะคะ ขึ้นไวพุ่งกระฉูดมากเลย เดี๋ยวจะได้ทำความสะอาดตรงนี้นะคะ แล้วก็ my banana pepper ring ก็จะเป็นพริกหยวกด้วยค่ะ ที่เขาเอาเม็ดออกเนาะ แต่ก่อนข้อยก็คิดว่ามันเป็นกล้วย เขียนว่า banana แล้วก็เป็นอกไก่นะคะ อกไก่นี่เนาะ พระเอกเพิ่นกิน ขนมปัง กล้วยนะคะ กล้วยนี่ไม่น่ากินนะคะ พอเพิ่นก็กินเนาะไปเฮ็ดงาน มะเขือเทศ แตง มื้อนี้ให้สามีไปซื้อเองนะคะ เขาไปซื้อเอง เพราะว่าลูกนอน อยู่ในรถ ต่อมานะเป็น Fish cake mix ตัวนี้นะคะ อร่อยมาก อร่อยมากๆ นิ่ม เหมือนเขาบ่ได้ผสมแป้งอะไรจั่งซั้นนะแหมรสชาติ เฟรนช์ฟรายนะคะ 2 ถุงเหมือนเดิม ต่อมา จะเป็นผัก ผักกาดแก้วเนาะที่ทุกคนเรียกกันใส่สลัดจะเป็นนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ของ โอ้ไว้เนาะ ก็จะเป็นที่นะคะ กินที่นี่เนาะ กินที่นั่นที่นี่นะคะ กินหลายที่โพดนะ ลิปตัน เป็นแบบ บ่มีน้ำตาลผสมเนาะ ตัวนี้อร่อยนะคะทุกคนบ่มีน้ำตาลผสม ดีสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนาะ ตัวนี้ก็ดีนะคะ 2 in 1 ใส่ได้เป็น2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์เนาะทีละฝา เนี่ยค่ะ บ่ต้องไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม บ่ต้องไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มเลย มันผสมมาในโตแล้ว แล้วก็ไปอัปเดตสันมาเนาะ ก็ เป๊ปซี่ของเพิ่นนะคะ จะเป็นแบบ บ่มีน้ำตาลเนาะ ซื้อมาได้4ขวดนะคะ แล้วก็ ไปได้หมูมานะคะ หมูนี่ 8 ดอล 77 เซนต์เนาะเกือบ9ดอลนะคะ แต่ว่ามันได้9 พาวทุกคน ที่มากอ่ะมากที่ว่า มันมีหนังเห็นไหมหนัง ด้านล่างเนี่ย ที่แรกสามีเพิ่นจะให้แบบเอาแบบเนื้อแดงๆอะแหมที่มันติดกระดูกอะนะข่อยบ่อยากได้ ข่อยอยากกินแบบหนัง ต่อมามาเบิ่งถุง เอเชียกันเลยเนาะ มาเข้าเอเชียกัน โอ้ เดี๋ยวสันยังเหลืออีกถุงหนึ่งนะคะ ขนมแบบดั้งเดิมเพิ่นนะคะขนมก้อนน้ำตาลนะ ข่อยคิดว่าประเทศไทยก็มีขายนะ ได้ซีเรียลมานะคะซีเรียลจะเป็นซีเรียลใส่ใหญ่เนาะขอโทษขออภัย กลับหงกลับหัว กินกับลูกสองคนเนาะ มาถึงเอเชียกันเนาะ ถุงที่เราใช้นี้เบิ่งถุงที่เราใส่เด้อ BKT บ้านขนมไทยนะคะ บ้านขนมไทยเราใช้ถุงนี้พนักงานเห็นฮะบ้านขนมไทยนะ ไม่รู้บ่รู้ว่าเพิ่นรู้หรือบ่รู้นะคะ นี่นะที่ได้มาเนาะผงทำแหนม ตะไคร้ตะไคร้นี่99เซนต์นะคะ ดอนกับบ่ดอนเนาะ ถ้าเราซื้อแค่ตะไคร้เนาะภาษีก็จะเป็นดอนกว่าๆนะคะ ก็ ขาไก่เด้อค่ะมักกินหลายขาไก่นี่นะ ผู้ใดไปไทยฝากซื้อมาให้หน่อยเด้อขนมขาไก่แบบนี้นะ ซื้อมา3ห่อเด้อค่ะ มาม่านะคะ มักกินมาม่าแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็สิได้กินคืนนี้ล่ะพอลูกเพิ่นกินพิซซ่า กินผงชูรสเด้อค่ะ ผู้ใดกินผงชูรสหลายผมร่วงนะคะ เพราะว่า มันทำมาจากแป้งมันสำปะหลังเนาะมันมี สารที่เฮ็ดให้ผมร่วงอยู่เด้อค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะคะ ใส่หลายผมก็ร่นหลาย ใส่หน่อยผมก็ร่นหน่อยนะคะ ตัวนี้นะ ซื้อมาให้เมลินาเนาะเพราะว่าเมลินาบ่ได้เข้าไปนำเมลินาหลับ ก็ วุ้นเส้นนะคะ ผัวให้ไป40เหรียญอีโรดจ่ายไป48เหรียญ ก็กะว่าพวกไป3อาทิตย์พู้นเนาะแล้วก็เส้นขนมจีนนี่อร่อยนะคะแซ่บเหนียวนุ่มนะ ต้มสุกง่ายนำ บ่ใช้เวลานาน ซื้อเยลลี่มาให้แม่ลีน่านะคะแม่ลีน่าชอบกินเยลลี่แบบนี้เนาะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวสดนะคะทุกคน เส้นก๋วยเตี๋ยวสดพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ แพงกับพวกพริกนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แพ็คถุงละ6 ดอล6 ดอล6 ดอลแพงกับพวกพริกนี่แหละไม่ได้แพงหยังดอกนะ เบิ่งนะ ข่อยตกใจพริก บักฮุ่งนี่ก็ขาดบ่ได้อีหลีเด้อค่ะ ไปได้ก็ต้องได้บักฮุ่ง แล้วก็ ว้าว มื้อนี้ได้ลูกพลับมานะคะ ได้ลูกพลับมาคนบ่พับลูกก็ต้องลูกพลับนี่แหละ ได้ลูกพลับมา ตัวนะ ก็ได้ขนมมาหิวข้าวหลายบ่ได้กินข้าวนะ เฮ็ดงานบ้านเฮ็ดแต่งานบ้านกินไปครึ่งหนึ่งนะเก็บไว้ให้ลูกครึ่งหนึ่งลูกบ่กินลูกโยนทิ้งเลยต้องเก็บไว้กินเบิ่ง ถุงเกือบ3 เหรียญพุ่นเลย นี่ล่ะนะคะทุกคน สิ่งที่ได้มานะ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง พุ่นนะ แต่ก็ดีใจนะคะที่ บ่ได้จ่ายเยอะเนาะ ตามจริงอ่ะควรจะได้จ่ายประมาณ เท่าใดเนี่ย ถึง200พุ่นใด มื้อนี้ได้จ่ายแค่80 100 140 150 160เองนะคะรวมกับพิซซ่านำเนาะ160เอง บ่ถึง200นะคะ เตรียมไว้200พู้นแหล้วย้านเนาะย้านได้จ่ายหลาย ว่าต้องซื้อหลายอย่างนะคะก็เลย เตรียมเงินไว้เยอะ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตามอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงทั้งนี้ทั้งฝนตกทั้งหิมะตกนะคะทุกคนทั้งมื้อทั้งเว็นเอาโลดมืดสลัวไปหมดเอาโลด เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายเนาะ Yes honey สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะทุกคนแล้วก็สวัสดีปีใหม่นำเด้อถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันออกช้าจั่งใด